ในมุมของผู้สูญเสียค่ะวันนี้ญาติไปรับศพลุงแอ๊ดชายวัย 68 ปีนะคะซึ่งเสียชีวิตเป็นรายที่ 2 จากเหตุการณ์นี้ก็ไปรับศพที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะ คือลุงแอ๊ดเนี่ยตอนโจรชนก็คือสาหัสอยู่แล้วนะคะท่านนอนกระอักเลือดอยู่ที่พื้นถนนเพราะว่ากระเด็นไปไกลกว่า 4 เมตรแล้วกะโหลกเปิดอยู่ ICU 2 วันที่สุดท่านก็เสียชีวิตวันนี้หลานสาวลุงแอ๊ดบอกว่าค่ารักษาเนี่ยเกือบ 200,000 นะพี่ไก่คือถึงแม้จะรู้นะคะว่า10 ล้อคันนี้มีประกันภัยคุ้มครองแต่ก็กังวลอยู่ดีฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยว่าถ้าประกันภัยไม่พอช่วยดูแลด้วยส่วนน้องสาวลุงแอ๊ดบอกว่าที่ผ่านมาพี่ชายมีชีวิตยากลำบากบ้านถูกไฟไหม้กลายเป็นคนไร้บ้านแต่ก็ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนไม่ควรต้องมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์คนเสพยาแล้วมาขับรถแบบนี้ฟังเสียงทั้งสองท่านดูค่ะ
เราก็คิดมากเราก็เสียใจนะว่า เขาก็ไม่ดีอยู่แล้วไหนแบบว่าชีวิตก็ไม่ดีอยู่แล้วไหนมาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยมาแบบว่ารับสารภาพแบบเนี้ยแต่เวลาทำทำไมไม่คิดอ่ะคนเสียชีวิตทั้งคนและไม่ใช่ว่าคนเดียวสองคนและลุงหนูนะไม่ได้เสียชีวิตคาที่แบบว่าไม่ได้รับรู้อะไรนี่ต้องมานอนเจ็บนอนผ่าแล้วก็มาเสียชีวิตในวันเนี้ย มันครอบครัวเสียใจมากไม่อยากให้มีเคสอย่างนี้กับใครอีก
จนถึงตอนนี้แล้วทางฝั่งของคนขับหรือครอบครัวเขาติดต่อเข้ามาหาคุณพึ่ง
ไม่มีติดต่อเลยค่ะมีแต่ตัวแทนประกันเขาบอกว่าเจ้าของประกันให้เงินมาเยียวยาเมื่อเช้าแค่10,000เดียวเองค่ะ
10,000เนี่ยค่ารักษาเนี่ยมันเกินอยู่แล้วแน่นอน
ใช่ค่ารักษาทั้งหมดอ่ะ180,000ตอนนี้ เขากำลังเดินเรื่องพรบกับประกันอยู่อะค่ะอยากจะให้ช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลแล้วก็มาเยียวยาครอบครัวค่ะ
นี้
ถ้ามันเลวร้ายถึงขั้นว่า หากไม่มีเงินประกัน ทางครอบครัวเนี่ยจะดำเนินการยังไงกับเงิน180,000
ก็ใช่สิคะเพราะว่าเราก็เป็นคนไม่มีอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็ต้องเครียดเราก็ต้องแบบว่าหาทางที่ ต้องเอาผิดเขาให้ได้นะคะ
ก็เสียใจนะคะ เราเป็นน้อง มันก็นอนไม่ได้ทั้งคืน เขาก็ลำบากอยู่แล้วการกินการนอน กินก็ หาของเก่าขายกินไปวันวันหนึ่ง แต่เขาก็ไม่เคยลักขโมยใคร
ลุงแอ๊ดไม่มีพิษภัยกับ